ดีกับสวัสดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเบิร์ดทุกหมองทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวคนอินดี้สองพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันสิหกโมงแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกันตอนค่ำเนาะ สิวขึ้นพี่น้องจ๋าสิวสาวกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มื้อนี้ก็มาพ้อกันตอนใกล้สิค่ำพี่น้องมื้อนี้นะอากาศร้อนพี่น้องเอ้ยอยู่ แถวๆเมืองทองเนาะอยู่ประเทศไทย อากาศร้อนพี่น้อง ร้อนอบอ้าวแรงตั้งแต่มื้อที่ฝนตกอะหลังจากหั้นกะแดดร้อนมาเลยพี่น้องเอ้ย อากาศอบอ้าวเนาะช่วงนี้ก็เป็นหน้าร้อนแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้พี่น้องเอ้ยน้ำหั้น สิมาเปิดกล่องกล่อง เอ่อของที่น้ำหั้นสั่งไปในเฟซเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ได้กล่องใหญ่กว่าเก่าพี่น้องเบิ่ง ราคากะ หกเจ็ดเก้าเนาะพี่น้องเนาะหกร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทค่าส่งนะ หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทนี่แหละพี่น้องค่าส่งเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าในกล่องนี้สิมีหยังแหน่แล้วก็ สิคุ้มบ่เนาะพี่น้องกับราคาที่เรา ได้จ่ายไปเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน นี่เด้อพี่น้องกล่องใหญ่กว่าเก่า จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูด้วยกันเนาะทุกคน คิดว่าสิบ่ได้เฮ็ดคลิปแล้วพี่น้องมื้อนี้นะเพราะว่าเจ้านายเพิ่นอยู่บ้านเนาะแล้วก็บ่แบ บบ่กล้าเว้าเสียงดังหั้นนะพี่น้องบัดนี้เจ้านายเพิ่นออกไป ย่างออกกำลังกายเนาะก็เลยถือโอกาสมาเฮ็ดคลิปเลยพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเรามาเปิดเบิ่งนำกันเลยเนาะว่ามีหยังแหน่ราคาก็ หกเจ็ดเก้าเนาะพี่น้องเนาะเป็นเงินลาวก็คือสิหลายเติบพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้เงินลาว อัน เงินลาวอ่อนค่าเนาะพี่น้องเนาะเงินไทยนั่นแบบเป็นราคาเนาะพี่น้องแบบถ้าเอาเงินไทยไปแตกเป็นเงินลาวค่ะได้หลายพี่น้องช่วงนี้นะ หนึ่งพัน บาทได้ประมาณ สามแสนแปดสิบ สามแสนเก้าสิบพี่น้องถ้าขึ้นสูงๆแม่นได้ประมาณสามแสน อ่ะบ่แม่นสามแสน หนึ่งพัน บาทเนาะพี่น้องถ้าแบบช่วงเงินแบบ อ่า เงิน <laughs> เงินไทยขึ้นราคานะประมาณได้สี่แสน สี่แสนกีบพี่น้องอันนี้ก็ราคานี่ที่น้ำซื้อมานะหกร้อยเจ็ดสิบเก้าเนาะหกร้อย หกร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทพี่น้องเอ่อพี่น้องรวมทั้งเบิดเนาะทั้งค่าส่งทั้งค่าของนะพี่น้องถ้าเป็นเงินลาวก็ประมาณเท่าใด เกือบสองแสนกีบพู้นใดพี่น้อง หรือว่าแสนปลายนี่แหละเพราะว่าช่วงนี้ก็เงินขึ้นเนาะ ไผรู้จั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกได้เด้อพี่น้อง ก็น้ำก็สิฟ้าวๆแหน่เนาะพี่น้องเพราะว่าย้านเจ้านายเพิ่นกลับมาแต่ย่างเนาะก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดเบิ่งนำกันแหน่เนาะพี่น้องว่าอยู่ในกล่องนี้สิมีหยังแหน่แล้วก็สิคุ้ม หรือบ่เนาะกับราคาที่เราสั่งไปเนาะพี่น้องโอเค กรรไกรหรือว่ามีดตัดเนาะพี่น้อง เปิดเลยเด้อ เธอจ้าเธออย่าเพิ่งทิ้งกัน ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแห้งอะลีแมงวันก็ตอมข้อยอยู่เพราะว่า เหือเราออกหั้นนะสงสัยมันหอมเหือเนาะแมงวันก็มักตอมพี่น้อง เออจีกอันนี้ก็ได้ติบ่ต้องใช้กรรไกรก็ได้ติ กอดคาใบเจ้าก็ไปคือเก่า นางให้คุกเข่าเจ้าก็บ่สนใจ สิกราบขอร้องจั่งใดเจ้าก็ไป ฮ้องได้แหน่ฮ้องบ่ได้แหน่เพลงก็ได้พี่น้อง จักเป็นหยังรู้สึกสั่นสั่นพี่น้องเอ้ยแบบ ย้านเจ้านายเพิ่นกลับมาหั้นนะ <laughs> ก็เลยแบบฟ้าวแหน่เนาะพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ นี่จ้าทุกคน อันนี้แม่นโพรมโอ้โห คืออะไรทุกคน <laughs> พี่น้อง แนม <laughs> คิดว่าของแถมคือสิแม่นของแถมแหละพี่น้องอันนี้นะแบบ มีอะไรบ้างครับทุกคนโอ้โหเห็นแล้ว นี่ นี่พี่น้อง อันดับแรกเลยเนาะพี่น้องเนาะ น้ำปลาแดกหรือว่าน้ำปลาร้าปรุงสุกเนาะพี่น้องสำเร็จรูป สองขวดพี่น้อง สองขวดคือเก่าโอ้เขาเจ้าแบบแพ็คเอ่อบ่ผิดเนาะพี่น้องเขาเจ้าแบบแพ็คอย่างดีเลยเด้นี่เนาะแพ็คอย่างดีเลยเนาะพี่น้องนะ น้ำปลาแดกอันนี้นะพี่น้องสองขวดเนาะ มาสิเปิดเบิ่ง เดี๋ยวเด้อพี่น้อง สักครู่นะจ๊ะ อืมพี่น้อง เขาเจ้าแพ็คดีขนาดเลย จะให้ฉันได้กินไหมเนี่ย พี่น้อง นี่จ้ะ น้ำปลาร้าของเรานะจ๊ะ มักกินพี่น้องเพราะว่าแซ่บเนาะใส่ตำบักหุ่งใส่ อ่อมใส่แกงอิหยังก็แซ่บเลยพี่น้อง ก็เลยสั่งเทื่อที่สองเนาะทุกคน ได้มาแล้วนะหนึ่งอย่างเนาะสองขวด แล้วก็ ที่เคยพูดไว้ค่ะทุกคน เป็นความฝัน เป็นความฝันของข่อยเลยว่า ต้องมีสักวันเราต้องได้กินอันนี้ทุกคนมันคืออะไรรู้ไหมมันคือพริกทอดเนาะพี่น้อง แบบ พริกทอดรสกากหมูต้มยำเนาะพี่น้อง ราคาห่อนี้สามร้อยเจ็ดสิบบาทพี่น้อง น้ำเคยเว้าไว้เนาะว่าต้องมีมื้อหนึ่งเนี่ยต้องได้สั่งกินเนาะมื้อนี้ก็มาถึงพี่น้องฝันเรามาถึงแล้ววันนี้ เดี๋ยวเราสิเปิดชิมเบิ่งเนาะพี่น้อง แต่ว่าสิให้เบิ่งอีกก่อนเนาะพี่น้องว่าเราสั่งไปจักอย่าง พี่น้อง ขนม ขนมมา วีฟู้ดหนวดกุ้งเนาะ ก็สิเป็นแบบคล้ายๆว่าขนมกินเล่นหั้นนะพี่น้องหรือว่ากินหลิ้นเนาะ ขนมกินหลิ้นกล่องนี้นะ อ่าเท่าไหร่เนาะร้อยกว่าบาทนี่แหละพี่น้อง เออเท่าไหร่เนาะนำบ่จื่อราคาจื่อแต่ว่า อันนี้นะร้อยอันนี้ฮะสองขวดนี่หนึ่งร้อยบ่ แล้วก็อันนี้หั้นเก้าสิบเก้าบาทพี่น้องเออแม่นแหละประมาณกล่องละเก้าสิบเก้าบาทเนาะ สองกล่อง นี่พี่น้อง นี่จ้า อันนี้ก็เป็นขนม หนวดกุ้งก็จะว่ามันเป็นคล้ายๆขนมเกี๊ยบกุ้งธรรมดาหั่นแหละพี่น้องแต่ว่ามันเป็นเส้นน้อยๆเนาะ นี่สองกล่องนี่ สองกล่องประมาณสองร้อยพี่น้องสองกล่องสองร้อยเนาะแล้วก็อันนี้เป็นสามร้อย แล้วก็อันนี้สามร้อยเจ็ดสิบมันบอกกับเป็น อ่า นั่นแหละคือสิแม่นตามที่น้ำบอกไปเนาะว่ารวมทั้งเบิดก็หกร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเนาะรวมทั้งค่าส่งนำพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว น้ำสิเปิดเบิ่ง เปิดซิมเบิ่งพี่น้อง อันนี้หันถุงนี่หันประมาณครึ่งกิโลพี่น้องเอ้ย เออ ห้าร้อยกรัมห้าร้อยกรัมก็ประมาณครึ่งกิโลเนาะพี่น้อง สั่นเพราะว่าหยังเพราะว่า บ่คิดว่าสิได้กินโอ้พี่น้องหน้าตามันก็ หน้าตาดีบ่ หน้าตาก็โอเคอยู่เนาะ ชิมเบิ่งพี่น้อง แนะนำเลยคนบ่มีแขวบ่ต้องกินนะพี่น้องเพราะมันแข็ง อืม รสชาติแบบต้มยำเลยพี่น้อง อืม รสชาติดีแต่ว่า คนมีฟันหรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่ค่ะแนะนำว่าบ่ต้องกินเนาะพี่น้องมันอยากแข็งๆหั้นนะ แล้วก็ เผ็ดเนาะพี่น้องแซ่บแซ่บดีพี่น้องเอ้ยกินกับข้าวก็คือสิแซ่บอยู่ กินกับตำบักหุ่งก็คือสิแซ่บอยู่เนาะพี่น้อง อืม อืม พริกต้มยำมีกากหมูนำเด้อพี่น้อง อืมเผ็ด เผ็ดมากเลยค่ะทุกคน อืมอืม ครั้งแรกที่ได้กินพี่น้องเอ้ย เคยเคยแต่ฝันไว้เนาะว่ามีมื้อหนึ่งเราต้องได้สั่งมากินมื้อนี้ก็มาฮอดพี่น้อง อืม ยุงยุงยุงเริ่มมาแล้วทุกคนจ๋า เสียง เสียงอันแม่บ้านเนาะพี่น้องอยู่ทางข้างๆบ้านเรานี่แหละ ก็จะเว้ากันเสียงดัง เปิดกล่องก่อนพี่น้อง อืม มันต้องใช้กรรไกรเปิดนะคะทุกคน นี่นะพี่น้องขนมมันเป็น เส้นได้พอยังเสีย ไม่ชิมมาก่อน อืม กากหมูกับแข็ง อืม รสชาติดีพี่น้อง เป็นคล้ายๆขนมขาไก่หั้นนะ แต่ว่า มันสิเป็นเส้นฝอยๆแนวนี้เนาะพี่น้องก็แซ่บอยู่พี่น้อง อืม อร่อยอร่อยจ้า อร่อยดีอยู่พี่น้อง อืม มีส่ำนี่แหละพี่น้อง มีสามอย่างส่ำนี่แหละที่สั่งมานะ เบิดไปอยู่หกร้อยหกร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท อยากกูโมก็คือตัวนี้พี่น้อง อยากกินกูโมเนาะ เพราะว่าฟันมาถึงแล้ว แล้วก็น้ำปลาร้านะคะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง เสียงก็เจ้าดังๆเนาะ เสียงแม่บ้านอยู่ทางข้างพี่น้องเอ้ย สงสัยเพิ่นสิฟังหั้นนะว่าข้อยเว้าหยัง เพราะว่าแม่บ้านทางข้างนี่เป็นไทใหญ่เนาะพี่น้อง สงสัยเพิ่นสิว่า แม่บ้านฝั่ง เอ่อ บ้านนี้พูดอะไร เพิ่นก็เลยหัวหั้นนะพี่น้อง เพิ่นก็เลยขำบ่จักเนาะ คิดว่านะ แซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บอยู่ตัวนี้นะ แต่ว่ามันอยากแข็งหั้นนะ กากหมูมันอยากแข็งๆเนาะ เผ็ดๆพี่น้องนะ อืม อร่อยจ้า มันเป็นหัว โอเคแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นำก็สิขอจบเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ถ้าไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีสาระปานใดเนาะแบบ ก็พามาแกะ กล่องของที่สั่งมาเนาะพี่น้องเนาะ ในราคาหกร้อยเจ็ดสิบเก้า พี่น้องว่าคุ้มบ่หรือว่าบ่คุ้มแนวใดก็คอมเมนต์มา บอกได้เนาะพี่น้องเนาะ มาเว้าเล่นกันได้เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายพี่น้อง สวัสดีจ้า